วันนี้พามาชมบรรยากาศการประชุมการศึกษาอาเซียนนะคะ บรรยากาศค่ะระหว่างรอขึ้น รอเข้าไปในสนามนะคะ ทีมหอการค้าค่ะ ยังมาไม่ครบทุกคนนะคะ นัดเจอกัน แถวด้านหน้านะคะ รอตั้งนาน
มีขึ้นรถเขาบอกว่า จะบอกอีกทีว่าขึ้นตรงไหน
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> คนเยอะมากค่ะกำลังทยอยเข้ามาในสนามนะคะ แล้วเราจะเข้าไปในสแตนเชียร์กันค่ะ เจ๊ยิ้มหน่อยเจ๊ <laughs>
เป็นประชารัฐ ไทยไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยให้ลวดลายอย่างสมา คีไทยรักสงบ แต่ถึงลบไม่ผ่าน